นี่คือปราสาทเมืองต่ำ ตั้งอยู่ที่ อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นศาสนสถานที่มีอายุยาวนานมาก มีความสวยงาม ที่สุดของประเทศไทย และยังจัดว่าเป็นโบราณสถานที่มีความสมบูรณ์ มาก และยังคงร่องรอยอารยธรรมโบราณอย่างเด่นชัด นั่นคือศิลปะพญานาคแบบขอม ซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ในตำนาน เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีความสัมพันธ์กับศาสนาและเทพเจ้า เทพเจ้าที่ประดิษฐานหรือประทับอยู่ณจุดกึ่งกลาง แห่งโลกและจักรวาล สถานที่แห่งนี้คือองค์พระศิวะและองค์พระศรีมหาอุมาเทวีเจ้า เป็นศิลปะการออกแบบเปรียบเสมือน สวงสวรรค์ ที่อยู่บนพื้นโลก เป็นการคิดสร้างสรรค์จากมนุษย์ที่มีความเชื่อศรัทธาต่อเทพเจ้า สระโบกขรณีเปรียบเสมือนสระทิพย์ ที่มีดอกปทุมชาติเจ็ดสี บานสะพรั่งอยู่กลางน้ำสระอโนดาต ซึ่งถือว่าเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่สามารถชะล้าง ความชั่วร้าย และ ถือว่าเป็นน้ำอมฤต ถูกสร้างขึ้น ทั้งสี่ทิศของปราสาท เป็นความงดงามที่กลมกลืน สระบัวนี้ จะถือว่าเป็นชั้นๆ ระหว่างด้วยศิลาแลง เป็นชั้นๆลงไปจนถึงใต้ดิน ถือว่าเป็นกลวิธีของการสร้าง สระน้ำให้อยู่ได้ ในธรรมชาติแม้แต่ฤดูแห้งแล้ง ก็จะ มีน้ำขังอยู่ตลอดทั้งปี เปรียบเสมือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ย่อมมีความอุดมสมบูรณ์แม้แต่พื้นที่อื่นๆจะเกิดความแห้งแล้งโดยภัยธรรมชาติอย่างใดก็ตาม แต่ในพื้นที่แห่งเทพเจ้า หรือเขตพื้นที่ของเทพเจ้านี้จะอุดมสมบูรณ์เปรียบประดุจดังว่าเทพเจ้าเป็นผู้มีอำนาจเหนือธรรมชาติ เป็นผู้ ที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์และความงดงามของโลกและจักรวาล ตลอดจนถึงเป็นที่อยู่ของผู้มีบุญ เช่นเดียวกัน ที่ยโสธราอยู่นี้คือ อ่าชั้นบัว ด้านล่างนะคะ ที่มีความลึกมากนะคะเท่าตัวของยโสธราเลยก็สามารถลึกลงไปได้อีกนะคะ ถือว่าเป็นการวางฐานที่มั่นคง มากและก็ใช้หินค่อนข้างมากทีเดียว